สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันเนาะ ก็เมื่อวานที่ลงคลิปคุณยายนะครับ ก็ไม่แน่อาจจะไปรายวันเออไปรัฐบาลหรือเปล่านะครับเนาะไม่มารายวันนะครับ ก็เมื่อวานก็ <laughs> ก็บางท่านที่ไม่ได้เล่นรายวันก็ไม่ต้องเข้าไปในกลุ่มนะครับหรือถ้าเข้าไปก็ปิดเสียงแล้วกันเนาะ ไปกดปิดไอ้โทรโข่งนะครับเดี๋ยวไม่งั้นเสียงมันจะ รบกวนเนาะ ก็บางท่านก็ถามว่าไดโน่เป็นใครนะ <laughs> ก็เป็นเด็กนะครับเวลาบอกเลขเขาก็บอกเลยนะครับไม่ต้องฝัน ถ้าเข้าก็เข้านะครับ และก็ พี่กุลนะครับพี่กุลเป็นหลานคุณยายนะครับ ก็หลายๆครั้งที่เขาฝันว่ามีคนมาหาคุณยายอ่ะคนแก่มาบอกมาหาคุณยายไม่เจอเขาก็จะบอกพี่กุลนะครับ เมื่อวานเขาก็ได้สามตัวเนาะ งวดที่แล้วห้าแปดเขาก็ได้นะครับเดี๋ยวถ้าได้ยังไงไอ้ก็จะ นำมา ให้เพื่อน เอฟ ซี ทราบเนาะ วันนี้ไปพบกับ น้ารวนกันนะครับหลังจากงวดที่แล้วปรากฏว่าแม่ หลายท่านเลยนะครับไป ออมสินเนาะ น้ารวนน้องลอง เออแล้วก็โหน้องน้องแอนนี่ ไปทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะสี่เจ็ดล่างแล้วก็ข้างบนมัน ศูนย์หกแต่ว่ามันออกศูนย์เก้านะครับก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับ สวัสดีครับน้ารวน
สวัสดีจ้า
โอ้โหยังไงงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วก็ไม่ถูกอมออกอมทกส
แม่ ออกทกสก่อนเนาะโอ้โหมาเต็มๆเลยเนาะ
จ้า จ้า
เข้าเป๊ะเลขมันดังไปหรือเปล่าเนาะ
มันดัง
กระแสมาแรงอยู่นะ โอ้มันแม่เสียดายไปออกออมสินซะก่อนได้ซื้อดักไว้ไหม
ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อเลยเล่นแต่รัฐบาล
เออ
แล้วยังไงครับในฝัน ยายคนเดิมมาอีกแล้วเหรอ
เหมือนเดิมคนเดิม
เอา มามาทั้งสองคนชุดขาวอีกแล้ว
ชุดขาว
แล้วพอมาถึงเขาว่ายังไงเราเราเราไม่ได้ซื้อ
เขาก็เอาอะไรนะ
อะไร เขาทำอะไร
เขายิบนะ
อ๋อหยิก
เออเขาหยิกเออ
เขามาหยิก ตอนนี้นอนไหมมาหยิกรอบนี้นอนไหมหรือว่า
ไม่ได้นอนตื่นเลย
อ๋อ
เขาก็เขียนเขียนเลขให้เลย
เออก็คือในฝันไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน
แต่ก็เหมือนเขาเดินมาหยิก
เดินมาหยิก
อ๋อประมาณว่าเขาหยิกที่เราซื้อไม่ถูก
อืม
ใช่ไหม ที่เรา
ซื้อไม่ได้ซื้อเขาก็ไม่หยิบผมได้ซื้อเนาะ
แหม เขาพูดยังไงมั่งอ่ะน่ารวนพูด
เขาไม่ได้พูดอะไรเขาหยิบหรือว่าทำไมไม่ซื้อ
อืม
ยังถาม อันเล่นแต่รัฐบาล
อ๋อก็เลยไม่ได้ซื้ออืม
มันเลยไม่ได้ซื้อ
แล้วยังไงเขาพูดยังไงต่อ
แล้วเขาก็พูดว่าหยิบแล้วเขาก็บอกว่า เตรียมดู แล้วเขาก็เขียนให้เขา
รอบนี้เขียนใช่ไหม
เออเขียนให้กระดาษสีขาว
คือในฝันนั่นเห็นว่าเขาเขียนให้เลย
เขียนให้เลย
อ๋อไม่ใช่ว่ามาถึงยื่นกระดาษไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่เขาเขียนให้เลย
อ๋อเขียนเลย อืม เป็น ปากกาเป็นสีอะไรในฝัน
ตะกาเป็นสีแดง
เหรอยังไง
เขาฝันก็ว่าดูเด้อยายจะเขียนให้ดูเอาเนี่ยเขาก็เขียนให้แปดแปดสาม
อืม อืม ก็สามตัวอีกแล้ว
สามตัว
แปดแปดสาม อ๋อ
แล้วก็จะอย่าซื้อนะอย่าลืมนะ
อืม
ซื้อรัฐบาลเยอะๆ
โอ้เขาบอกงั้นเลย อืม
เขาพูดแค่สามคำเขาก็ว่ายายแค่นี้นะ
อืม
ไม่มีเวลา
คือในในฝันนั้นที่พูดเป็นตาหรือยายที่พูด
ตา
ตาพูด
อืม
แต่ยายก็มาด้วย
ยายมาด้วย
แต่ไม่พูด
ไม่พูดอะไรเลยตาจะพูด
อ๋อแล้ว ในฝันนั้นใครใครเป็นคนหยิกตาหรือยายที่มาหยิกเราอ่ะหยิก
ตา
อ๋อตาเหรอ
ตามาหยิกยายไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อ อ๋อแค่มาด้วย
ตายายมานั่งดู
อืม อืม
แค่นั้นเลย
โอ้แต่ฝันโอ้ถือว่าฝันใช้ได้ทีเดียวเนาะ
อืม
เออเพียงแต่เลขมัน
แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยเขาว่าแค่นี้นะหลานตามีงานยุ่งเขาว่าอย่างนี้
อืม เนาะ แล้วไปยังไงอ่ะแอดก็อยากรู้ตอนเข้าไป
เขาก็ไปก็ว่าอย่า
เห็นตอนเข้าไปไหม
เขาไปเพราะว่าตา ไปแล้วเอออย่าลืมนะซื้อรัฐบาลเยอะๆเออ
อืม บอกอ๋อ ไอ้รอบนี้นี่นี่บอกว่ารัฐบาลใช่ไหมแต่งวดที่แล้วไม่ได้บอกใช่ไหม
เออ ไม่ได้บอก
อ๋อ
ไม่ได้บอกเลย
เออเนาะ แต่รอบนี้บอกว่ารัฐบาล
เขาว่าซื้อเยอะๆแค่นั้นแหละ
อืม เออ
เขาว่าแค่นี้นะหลานหายไปเลยหายแวบไปเลย
อ๋อ อืมอืมอืม
หายแวบเลย
ช่วงกี่โมงคะณณรวนฝันช่วงกี่โมง
ตีห้าตรงเป๊ะเลย
เหรอ โอ้พอฝันเสร็จก็ตื่นว่างั้น
ตื่นเลย
อืมก็ถือว่าฝันเกือบเช้าแล้วเนาะ
เกือบเช้าแล้ว
อืมอืมฤดูนี้ก็เช้าเร็วอยู่ อ๋อแค่นี้เนาะณรวนเนาะ
จ้าสวัสดี
อ่ะ อ่ะณรวนเดี๋ยวย้ำตัวเลขนิดนึงเนาะ
จ้า
เลขที่ตากระยายคนเดิมเลยเนาะใส่ชุดขาว
จ้าคนเดิมสีขาว
เออแล้วมาเขียนให้
เขียนให้
เหมือนงวดที่แล้วเลย เลขนั้นคือ
แปดแปดสาม
ดังๆนิดนึง
แปดแปดสาม
เออแม่นรวนก็ตื่นกล้องคนไม่เคยเข้ากล้องก็พูดผิดพูดถูก
เป็น พูดผิดพูดถูกไม่เคยเข้าเลย
<laughs> แอดก็เอออย่ารู้แล้วอ่ะก็ไม่เป็นไรเนาะอ่ะใครยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกับที่ไหนอย่างไรนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เก็บติดตามนะครับเดี๋ยวยังไงยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับนรวนฝันว่าเห็นตากายายคนเดิมเลยไปปฏิบัติธรรมที่วัดแล้วก็ตามมาบอกที่นี่นะครับ
จ้า
มาดูกันว่างวดนี้ เลข จะมารัฐบาลหรือว่าจะไป ธกสหรือว่าออมสินนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณนรวนนะครับสวัสดีครั
จ้าสวัสดีจ้า
บ